พูดได้เลยนะครับครับ สวัสดีทางพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบหมายให้ผม นายแพทย์สมฤกษ์ จึงสมานนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านคุณหมอเอกชัยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นโฆษกของกระทรวงแล้วก็ท่านคุณหมอศักดาอารพาสนะครับท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้บัญชาการ พื้นที่ส่วนหน้าที่สงขลานะครับ มารายงาน ความคืบหน้าของงานบริการด้านสาธารณสุข วันนี้เนี่ยจริงๆก็จะพูดถึงใน3ประเด็นนะครับก็คือเรื่องที่1ก็คือเรื่องของ ที่เป็นเรื่องที่สนใจของ ในสื่อโซเชียลแล้วก็สนใจในความคืบหน้าก็เรื่องของผลการชันสูตรศพของที่หมออนะครับส่วนอีก2เรื่องก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูชุมชน หลังจากที่น้ำท่วมเพื่อที่จะ เน้นเรื่องของสุขาภิบาลอาหารและน้ำแล้วก็การป้องกันโรคติดต่อและเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูระบบบริการสาธารณสุขโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลชุมชนแล้วก็รพสตในพื้นที่จังหวัดสงขลาและยังรวมจังหวัดอีกข้างเคียงอีก8จังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณหมอท่านรองศักดา อารพาสก่อนนะครับ เชิญครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนครับผมขออนุญาตที่จะรายงาน ผู้ที่เสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์อุทกภัยที่ จังหวัดสงขลาวันนี้จะเสนอเฉพาะตรงจุดที่เป็นอำเภอหาดใหญ่ ที่เป็น โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นศูนย์รวบรวมศพผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งข้อมูลปัจจุบันณเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 1 ธันวาคม 2568 มีผู้ที่เสียชีวิตที่อยู่ในระบบหรือในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทั้งหมด 140 ศพนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานจาก 138 ก็วันนี้เพิ่มขึ้น 2 ศพนะครับฉะนั้นที่เสียชีวิตจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลทั้งหมด 65 ราย แล้วก็เสียชีวิตนอกโรงพยาบาลทั้งหมด 75 รายก็รวมเป็น 140 รายนะครับในส่วนของการเสียชีวิตทั้งหมดนะครับก็ได้มีการ พิสูจน์อัตลักษณ์ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมด 104 รายยังเหลืออีก 36 รายที่รอการพิสูจน์ตัวบุคคลนะครับในภาพรวมนั้น มีการรับศพคืนสู่ญาติไปแล้ว 23 รายตอนนี้ศพที่ค้างอยู่ในหน่วยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่เป็นจุดรวมเนี่ยเหลือ 117 รายอันนี้เป็นภาพรวมของการดูแลเรื่องของผู้เสียชีวิตในช่วงของอุทกภัยครับ
เดี๋ยวซักถามคงค่อยหลังจากที่แถลงจบแล้วกันนะครับผมขอให้ทางท่านเอกชัยพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูชุมชนแล้วก็เรื่องของสุขาภิบาลต่างๆครับเชิญฮะ
ครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงหลังจากน้ำท่วมเนี่ยครับ มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่เรียกว่า Mini Mert นะครับหรือที่เรียกว่า Medical Emergency Response Team เนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันโดยระดมกำลังมาจากพื้นที่ใกล้เคียงนะครับหลายๆจังหวัดรวมจำนวนทั้งหมด104ทีมครับ ซึ่งจริงๆเรามีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 25 ถึง 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เราให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยสะสมแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 11,147 รายครับ มีการค้นหาเข้าถึงผู้ป่วยในชุมชนที่เข้าถึงยากจากประสบภัยอุทกภัยนะครับมีการตรวจรักษาเบื้องต้นแล้วก็ให้ยาทันทีในชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมีการดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะครับมีการประเมินภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีการส่งต่อที่ผ่านมานะครับในช่วง 6-7 วันที่ผ่านมาส่งต่อทางบก 259 ราย ส่งต่อทางอากาศ 213 รายครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีทีมแพทย์ที่เรียกว่าทีมแพทย์เดินเท้าซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือแม้แต่อสม.เองที่ร่วมทีมกันในการสับเปลี่ยนหมุนเวียน 124 ทีมในช่วงระหว่าง 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาครับช่วงวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ครับครอบคลุมชุมชนทั้งหมด 78 ชุมชนจาก 103 ชุมชนก็ประมาณถึง 75% ของชุมชนทั้งหมดครับมีบริการสะสมถึง 10,400 กว่ารายครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีทีมที่เรียกว่าทีม MCAT ซึ่งทำหน้าที่ประเมินสุขภาพจิตในการร่วมเชิงรุกลงไปในชุมชนเช่นกันครับเราสามารถประเมินสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะทางด้านสุขภาพจิตเนี่ย 3,800 รายเราพบว่ามีภาวะเครียดสูง 216 รายแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่จะ ฆ่าตัวตายประมาณ 8 รายครับเรามีการประเมินระดับความเครียดครับและให้ความช่วยเหลือทันทีติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในรายที่มีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองนะครับก็จะมีการ ดูแลและส่งต่อเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาล และก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ในช่วงนี้เราก็จะแนะนำแนวทางการปฏิบัติในการ ดูแลตนเองนะครับทำความสะอาดบ้านเรือนป้องกันโรคที่เกิดจากภาวะน้ำท่วมนะครับโรคติดต่อต่างๆรวมไปจนถึงการป้องกันตัวเองในการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันโรคฉี่หนูซึ่งมักจะพบหลังจากน้ำลดนะครับ ซึ่ง โรคนี้มักจะปนเปื้อนอยู่ในน้ำท่วมดินโคลนนี่ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าถ้าท่านพบว่าตัวเองมีไข้สูงมีอาการปวดศีรษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปวดบริเวณกล้ามเนื้อน่องอย่างรุนแรงเนี่ยอาจจะเป็นโรคฉี่หนูได้นะครับก็ให้รีบปรึกษาทีมแพทย์ณโรงพยาบาลสนามหรือทีมแพทย์เดินเท้าที่เราให้บริการลงไปในชุมชนนะครับเพื่อที่จะได้ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีซึ่งในขณะนี้เราก็มียาที่ใช้ในการป้องกันหรือในการรักษาโรคฉี่หนูเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในขณะนี้แล้วครับ ครับขอบคุณครับท่านปลัดครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของสำคัญก็คือเรื่องของระบบบริการสุขภาพโดยเฉพาะโรงพยาบาลหลักของพื้นที่ภาคใต้คือโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ ขณะนี้เนี่ยได้รับการฟื้นฟูเป็นลำดับนะก็เริ่มเปิดให้บริการต่างๆรวมทั้งโรงพยาบาลชุมชนและรพสต.ในจังหวัดสงขลาและ จังหวัดอีก8จังหวัดที่ ประสบภัยน้ำท่วมนะครับจะให้ทางท่านรอง ปลัดศักดาได้โปรเกสหรือเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ปรับฟื้นฟูอะไรบ้างนะครับเชิญฮะ
ครับขอบคุณครับ สำหรับโรงพยาบาลหาดใหญ่นั้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดบริการแล้ว ควบคู่กับการฟื้นฟูเพื่อให้บริการได้เต็มรูปแบบในอนาคตซึ่งมีการวางแผนเป็นระยะระยะ แรกที่สุดนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกก็คือฟื้นฟูพื้นที่นะครับให้กลับมาทำงานได้อันที่2ก็คือฟื้นฟูหรือว่าดูแลเรื่องบุคลากรในช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เหนื่อยล้านะครับ ส่วนแรกนั้นมีเจ้าหน้าที่นะครับทางหลายๆภาคส่วนนะครับก็เข้ามาดูแลอย่างเมื่อวานก็ไปดูหน้างานเองพร้อมกับทางท่านนายกด้วยนะที่ลงพื้นที่ก็พยายามทำชั้นหนึ่งให้สะอาดแล้วก็มีทดสอบระบบต่างๆโดยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูได้เร็วที่สุดนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของเจ้าหน้าที่เองมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ภายนอกเพื่อทำให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหาดใหญ่เองนะครับก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เร็วขึ้นนะครับส่วนที่3ก็คือสำรวจเรื่องของครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เสียหายจากน้ำท่วมนะครับเพื่อที่จะหาวิธีการนะครับไม่ว่าจะเป็นทดแทนหรือไม่ว่าจะมีการซ่อมแซมต่างๆเพื่อจะกลับมาให้บริการได้เร็วที่สุดแผนของการให้บริการในช่วงเช้าที่คุยกันในช่วงเช้าของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางหาดใหญ่เองก็มีแผนที่จะฟื้นฟูเป็น ระยะระยะซึ่งในช่วงอาทิตย์นี้นะครับก็จะเปิดห้องฉุกเฉินได้เต็มรูปแบบแล้วก็จะขยับห้องตรวจผู้ป่วยได้บางส่วนขณะเดียวกันผู้ป่วยที่เป็นเฉพาะทางหรือผู้ป่วยหนักนะครับก็เริ่มที่จะขยับให้บริการมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าการให้บริการของโรงพยาบาลหาดใหญ่นั้นเริ่มฟื้นฟูแล้วในอาทิตย์นี้และก็จะน่าจะทำได้มากขึ้นในอาทิตย์ถัดไปครับขอบคุณครับท่านปลัดครับ
ครับนอกจากนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานทรัพย์100 ล้านบาทนะครับในการช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งประสบความเสียหายเกิดขึ้นซึ่งเบื้องต้นมีการประเมินความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่หรือในเรื่องของระบบน้ำประปาไฟฟ้าหรือระบบบำบัดน้ำเสียหรือพวก อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านบาทซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างกำลัง ปรับปรุงนะครับแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเร่งด่วนครับเพื่อให้กลับคืนมาอยู่ในสภาพที่ให้บริการพี่น้องประชาชนได้โดยเร็วที่สุดครับ
แล้วก็ถ้าท่านไปดูก็คือเราไม่ได้ประมาทนะในการเตรียมการ เราเตรียมการถ้าท่านไปดูหน้างานที่เราเตรียมไว้ถ้าไปดูตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ตั้ง ที่เราเตรียมไว้นะก็คือ7ตู้เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็ไม่ได้ เขาเรียกเราก็ไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตเยอะ แล้วก็วันแรกเองต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับวันแรกเองที่ สามารถที่รวบรวมศพได้เนี่ยก็คือ100ตั้งแต่85ศพจนถึง110ศพนะครับอันนั้นคือรวมทั้งในและก็นอกโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใน4วันที่ผ่านมาที่เราคิดว่าจะเพิ่มมากที่สุดก็คือเมื่อวานกับเมื่อวานซืนก็คือ2วันที่แล้วนะครับที่ เพิ่มมาอีก30ศพในเวลา4วันซึ่งผมก็เชื่อว่า ประชาชนกลับเข้าไปในพื้นที่เกือบจะครบ 100% แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เข้าไประดมทำความสะอาด ผมก็เชื่อว่าตรงจุดนี้นะฮะ ถ้าจะมีก็มีเพิ่มเติมไม่มากก็อาจจะมีเล็กน้อยตรงจุดที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับแต่จะเป็นตามที่เป็นข่าวนั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่น่าจะเป็นตามที่เป็นข่าวอยู่แล้วครับ
เอาการเมืองมาปั่นไม่บั่นทอนจิตใจทำงานจะฝากอะไรไว้ พวกการเมืองมาหาเปหาเรื่องพวกนี้ ความรู้สึก
คงไม่ได้บั่นทอนนะแต่ผมเรียนกับทีมงานไว้ที่ทำงานนะฮะผมมี2ประเด็นที่อยากจะสื่อสารนะฮะคือเราอยากจะสื่อสารความจริง นะเราไม่อยากจะสื่อสารตามความเชื่อหรือความรู้สึกเพราะว่าพอเอาสองอย่างมาปนกันเนี่ยประชาชนสับสนนะครับหน้าที่ผมก็คือพยายามจะสื่อสารโดยเฉพาะหน้างานที่เราทำงานอยู่ทุกวันนะครับผมวันนั้นก็พยายามจะสื่อสารที่หน้างานนะฮะด้วยว่าท่านไม่เชื่อท่านก็ไปดูที่หน้าตู้เลยอยากจะเปิดให้ดูซ้ำนะครับแต่เป็นสถานที่หวงห้ามของกระบวนการชันสูตรพลิกศพซึ่งมีข้อจำกัดของการเข้าถึงผมก็เชื่อว่าเราก็อยากจะให้ท่านดูทุกอย่างแต่ผมก็ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่า ความจริงหน้างานนะฮะถ้าท่าน อยากรู้หรือว่าท่านอยากมีข้อสงสัยอะไรผมว่าเอาเป็นว่าหน้างานที่ทำงานเนี่ยน่าจะดีที่สุดครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงประเมินถึงสถานการณ์ความพีคที่มันผ่านพ้นไปแล้วใช่ไหมคะคือถ้าจะเจอก็จะไม่เจอเยอะมากไปกว่านี้แล้วเพราะว่า
4 วัน 4 วัน 30แล้วก็ที่ผมไล่ดูนะฮะ เริ่มมาจากเพิ่มมาจาก110มาเป็นอีกบวก16บวก5บวก7แล้วก็วันนี้บวก2ซึ่งก็รวม140
ประเมินเอาไว้นะคะว่าจะมีผู้เสียชีวิตสักประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าดูตามสถิติแล้วก็ตามสถานการณ์ที่เข้าแล้วผมก็เชื่อว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าจะเพิ่มขึ้นก็เพิ่มเป็นหลักหน่วยแค่นั้นเองครับ
ค่ะมีคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าทำไมการส่งศพคืนนะคะค่อนข้างจำนวนน้อยอะค่ะ ตรงนี้อยากให้ท่านอธิบายหน่อยค่ะ
มันมีสองส่วนนะฮะ ส่วนที่ต้อง พิสูจน์3เรื่องประเด็นใหญ่ก็คือ1เรื่องเวลาที่เสียอายุแล้วก็เรื่องบุคคล แล้วก็เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตซึ่งในช่วงโกลาหลที่ว่ามันทั้งน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยนะทางด้านนิติเวชเองหรือว่าผู้ที่จะทำหน้าที่ในการจะพิสูจน์อัตลักษณ์ต่างๆตรงนี้ช่วงแรกก็ยังไม่ได้ลงไปทำหน้าที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการค้างอยู่ในช่วงแรกและหลังจากที่ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคนเข้าไปช่วยโดยเฉพาะของกระทรวงโดยท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านปลัดนะฮะได้ส่งทีมนิติเวชลงไปเคลียร์ งานในพื้นที่กับทางสงขลานครินทร์พร้อมกับ เขาเรียกว่าเป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐานของ กรมตำรวจหรือว่ากระทรวงยุติธรรมนะฮะที่ร่วมกันทำงานตรงนั้นก็เลยทำให้ตอนนี้เคลียร์ได้หมดแล้วในเรื่องของยืนยันตัวบุคคลแต่จะเหลือบางส่วนที่ยังรอยืนยันแค่นั้นเองครับ
เรื่องของการแบ่ง
ผมเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงคือเวลาเรา ยืนยันระบุตัวบุคคลได้เนี่ยเรา เป็น process ที่จะต้องตามญาติทางตำรวจก็มีการติดตามญาติอยู่แล้วก็เราก็จะเพิ่มกลไกของเจ้าหน้าที่ในกระทรวงสาธารณสุขหรือท้องถิ่นเพื่อจะตามญาติ ทั้งหมด78รายถ้าเราดูในตารางเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เป็น104แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ส่งคืนญาติได้23รายก็เลยจะเป็นกระบวนการตาม ประกาศ ให้ญาติมาดูศพนะครับครับ
เรื่องของการแบ่งเคสของผู้เสียชีวิตอะค่ะเห็นข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นว่าเป็นแบบมีจมน้ำกับพลัดตกน้ำใช่ไหมคะของเคสอื่นๆของกรณีที่แบบเจอไหมคะที่เคสแบบเสียชีวิตจากที่บ้านเพราะว่าเดินทางออกมาไม่ได้เพราะสถานการณ์น้ำท่วมหรือทำนองนี้เจอบ้างไหมคะ
คือตอนนี้ที่เสียชีวิต นอกโรงผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเสียชีวิตในโรงพยาบาลและเสียชีวิตที่นอกโรงพยาบาล ทั้งหมดจะมารวมกันอยู่ที่ศูนย์ชันสูตรพลิกศพทั้งหมดแล้วกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะก็จะแยกในส่วนตรงนี้ให้เพราะว่าเชื่อว่าการชันสูตรพลิกศพนะครับก็คือก็จะรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรถึงบอกว่าที่ช้านั้นก็คือช้าในเรื่องของการหาสาเหตุของการเสียชีวิตร่วมด้วยกับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลครับ
ทีนี้เห็นข้อมูลของกระทรวงระบุไว้ในเคสของตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะว่าเป็นการพลัดตกน้ำกับจมน้ำอย่างเงี้ยมีเคสอื่นที่ระบุจากสาเหตุอื่นแล้วเกิดขึ้นในช่วงของน้ำท่วมไหมคะ
ตรงนี้ก็มีส่วนอื่นเช่นยกตัวอย่างนะครับ จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้เข้าถึงการรักษาในช่วงที่ติดน้ำหรืออะไรแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องของ สภาพแวดล้อมภายนอกที่ประกอบกับผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะไปยืนยันในเรื่องของการเสียชีวิตผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่ในการ ชันสูตรในตรงนี้แต่อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ต้องเข้ามาทำงานร่วมกันเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ชี้ได้หมดทุกประเด็นแต่ว่าประเด็นตรงนี้ในพื้นที่เขาทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าเราเคสเหล่านี้ที่ประชาชนสงสัยว่าถ้าเป็นญาติของเขาเสียชีวิตในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะอันนี้ตีเป็นเคสที่จะเข้าข่ายเยียวยา2 ล้านบาทด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้ หน้าที่ของเรานะฮะก็คือหนึ่ง หาสาเหตุการตายทำทุกข้อผมยกตัวอย่างนะฮะเราทำ10 ข้อตามขั้นตอนให้ครบ ถ้วนทุกอย่างแต่ส่วนกระบวนการ ญาติผู้เสียชีวิตจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำอะไรในอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมก็ต้องมองอย่างนี้ครับว่ามันมี อย่างอื่นเช่นยกตัวอย่างนะธุรกรรมอย่างอื่นเช่นเอาไปทำเพื่อ เบิกประกันชีวิตเขาก็ต้องเอาข้อมูลซึ่งตรงนี้ข้อมูลก็ต้องครบถ้วนฉะนั้นหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเองก็คือทำข้อมูลผู้ที่เสียชีวิต1คนให้ครบถ้วนตามกระบวนการส่วนข้อมูลอย่างที่ถามมาเนี่ยฮะก็จะเป็นส่วนที่รัฐบาลจะหยิบยกไปเพื่อจะไปเข้ากระบวนการเยียวยาผมว่าเป็นอีกมิติหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เพราะคำถามนี้ตอบไปแล้วเมื่อเช้าปฐมภูมิกับทุติยภูมิใช่ไหม
ที่ ใช่ที่ถามบอกว่าให้กระทรวงสาธารณสุขตัดสินใจอะใช่ไหม
ระทรวงสาธารณสุขก็จะหาสาเหตุนะครับ ส่วนคนเยียวยาก็ปฐมภูมิทุติยภูมินะครับโอเค
ทีนี้แต่ทีนี้ภาพรวมของกระทรวงขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้พอไประบุว่าจมน้ำกับพลัดตกน้ำเนี่ยค่ะเคสอื่นอย่างเช่นที่อาจจะเสียชีวิตจากไม่มีถังออกซิเจนหรือว่าไตวายหรือภาวะที่แบบออกมาหาหมอไม่ทันตามบ้านอะไรอันนี้เราแยกเคสยังไงหรือว่ามีระบบยังไงเพื่อ follow เคสเหล่านี้ต่อไหมคะหรือมันมีเกิดขึ้นแล้วไหมคะ
คือตรงนี้ครับผมอยู่หน้างานนะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะหน้างานก็ถกในประเด็นนี้นะฮะในเรื่องของก็มีความเป็นห่วง เรื่องของการ เสียชีวิตจากจมน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะอันนี้ก็ชัดเจน แต่เสียชีวิตอย่างที่เมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าเป็นทุติก็คือเป็นเหตุอื่นที่ทำให้เสียชีวิตแต่เป็นสถานการณ์ของน้ำท่วม ซึ่งตรงนี้แหละครับผมถึงบอกต้องไปดูในสำนวนของการสืบสวนสอบสวนพยานแวดล้อมเพราะว่ามันจะมาจากที่ญาติชี้มาจากตำรวจที่จะเข้าไปดูสถานการณ์หน้างานเอามาประกอบกันกับการเสียชีวิตว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าผมเรียนว่าตรงนี้ข้อมูล ทั้งหมดในรายบุคคลมีระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็เรียนว่า ในส่วนตรงนี้ก็จะรวบรวมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาประมวลกันที่ภาพรวมของกระทรวงอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคครับ
อ๋อ บ้างคะ ของสาธารณสุขที่ดูแลอยู่
มีข้อมูลที่รายงานเข้ามาแต่ขอทำกระบวนการให้ครบถ้วนนะฮะแต่ว่าจะเป็นจำนวนที่ ไม่เยอะน้อยกว่านี้เท่าที่รายงานมาเบื้องต้นแต่ว่าตรงนี้ก็ขอไปทำรายงานให้ครบถ้วนก่อนแล้วค่อยรายงานในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ